เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับ BornExam สอบราชการ ซึ่งในวันนี้นะครับก็ถึงคิวของการไปรายงานตัวนะครับของผมนะครับในการเรียกบรรจุข้าราชการท้องถิ่น รอบ 64 นะครับก็คือในครั้งที่2เนาะว่าจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมเองก็จะนำมาเล่าประสบการณ์นะครับการไปรายงานตัวนะครับของข้าราชการท้องถิ่นของผมเนี่ยรุ่นปี 64เนาะก็คือรอบที่2นะครับผมในตำแหน่งจัดเก็บรายได้นะครับภาคเหนือเขต2นั่นเองซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาเล่าให้ฟัง ทีละช็อตทีละช็อตกันแล้วกันนะว่าในช่วงวันนั้นที่ผมไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งก็ต้องบอกกับทุกคนก่อนนะว่า ผมเองเนี่ย ได้รับจดหมายก่อนจะไปรายงานตัวเนี่ยประมาณ ถ้านับจริงๆก็ประมาณไม่ถึงสัปดาห์นะครับแปลว่าบางคนอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเขาว่าเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ตรวจจดหมายนะว่ามีจดหมายมาไหมแต่สิ่งที่จะต้องนำไปนะครับคือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอันนี้สิ่งที่สำคัญ แล้วก็บัตร ที่บอกว่าตรวจ ATK มาแล้วภายใน 72 ชั่วโมงซึ่งคิวของผมเนี่ย ได้วันศุกร์ช่วงเช้า 8:30 นนะครับจะต้องไปรายงานตัวที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับคือรอบที่2เนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้เนี่ยรอบ 3 4 5 หรืออนาคตเนี่ยจะไปรายงานตัวที่ไหนมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางช่วงเนี่ยช่วงที่เขาแบบรับเยอะๆอย่างเช่นครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยอาจจะมาที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตนะแต่ว่าอาจจะถ้ารอบอื่นๆเนี่ยอาจจะไปที่อื่นต้องติดตามให้ดีนะครับอาจจะไปที่กรมที่อะไรเงี้ยก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในวันนี้ก็แล้วกันนะครับที่ไปรายงานตัวมาซึ่งช่วงเช้าเนี่ยผมเองก็เดินทางออกจากบ้านเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพักที่ลพบุรีนะครับแล้วก็เดินทางออกมาเนี่ยก็ช่วงเช้านะครับเช้ามืดก็มาถึงที่นี่ประมาณ 7 โมงกว่าๆแล้วนะครับ 7 โมงเช้าเนาะก็เริ่มมีคนมาเยอะแยะแล้วล่ะครับผมเองก็เลยไปดูช่วงอะไรพวกทางเข้านะว่าจะไป อยู่ตรงไหนรอก่อนนะครับเขาก็จะมีจุดมีเต็นท์นะครับรอบริการอยู่ก็คือเป็นจุดเหมือนแบบคัดกรองนะครับก็คือถ้าเกิดใครที่มาถึงแล้วเนี่ยช่วงประมาณใกล้ 8 โมงเช้าเนี่ยเขาก็จะให้เราไปที่จุดคัดกรองนะครับเพื่อเอาใบตรวจ ATK บัตรประชาชนไปยื่นเพื่อที่จะให้เราเหมือนติดสติ๊กเกอร์นะครับไว้ที่เสื้อว่าเราได้ผ่านจุดตรวจคัดกรองเรียบร้อยแล้วนะครับมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในอาคารนะครับความจริงเนี่ยในใบที่เขาเขียนให้เรามารายงานตัวเนี่ยมันจะเป็นห้องประชุม เขาเรียก The deck 2 ใช่ไหมแต่ว่าเขาให้เราเข้า ตึกเนี่ยก็คือประตูแรกประตูตรงหน้าเสาธงตรงกลางเลยนะครับก็เรียกว่า The Grand นะฮะก็คือเข้าไปรายงานตัวตรงนั้นนะครับก็จะให้พวกเรานะฮะต่อแถวเข้าไปนะครับถ้าเกิดใครที่มาแล้วก็ให้ไปทานอาหารที่อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะเขาก็จะแนะนำนะครับก็มีคนแบบประชาสัมพันธ์นะครับคอยบอกนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องไปดูนะครับก็คือบอร์ดประชาสัมพันธ์นะครับนะก็จะเป็นบอร์ดที่บอกว่าตำแหน่งไหนนะครับ เรียก ลำดับที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีจำนวนแถวก็คือจะบอกว่าแถวเนี้ยที่เราจะต้องเข้าไป ในอาคารชั้น2นะครับห้องประชุม The Deck เนี่ยมันจะต้องแบบนั่งแถวไหนนะครับมันจะมีประมาณ ไม่แน่ใจว่าประมาณ40แถวหรือไงนะเพราะผมได้แถวที่5นะในรอบที่ผมไปเนี่ยภาคเหนือเขต2ของตำแหน่งจัดเก็บรายได้เนี่ยผมได้แถวที่5นะครับซึ่งตอนนั้นผมเองก็ยังไม่ทราบนะครับก็เลยไปยืนรอนะครับ ยืนรอหน้าทางเข้าก่อนเลยนะครับผู้คนก็มารอกันเต็มหมดนะครับมันเพราะว่าวันนั้นจะมีภาคเหนือกับภาคใต้มารายงานตัวนะครับซึ่งก็ค่อนข้างเยอะนะช่วงเช้าก็เกือบพันคนหรืออาจจะประมาณ น่าจะหลายร้อยไม่รู้ถึงพันหรือเปล่านะน่าจะหลายร้อยคนอยู่นะครับซึ่งตัวเองก็แบบไปยืนรอจนกว่าเขาจะเรียกเข้าแถวนะครับขึ้นไปแต่ผมเองเนี่ยพอดีไปเข้าห้องน้ำนะก็เลยแบบมาช้านิดนึงนะครับก็เลยเข้าไปที่หลังนะเพื่อนๆก็เข้าไปก่อนแล้วนะครับนะแต่โชคดีที่ว่าเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ที่เคยบอกกันไว้นะว่าเราควรจะมีกลุ่มไลน์เพื่อนๆนะครับเพื่อจะได้ ชวน แนะนำอะไรเงี้ยได้นะครับเขาก็บอกว่าเขาขึ้นมาได้เลยนะฮะเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ก็ยืนรอจนกว่าเขาจะเรียกนะครับเรียกชุดภาคใต้และภาคเหนือก็เรียกกันไปหมดแล้วผมประมาณ 8 โมงกว่าแล้ว มาที่หลังนะฮะก็เจอเพื่อนๆที่อยู่ในไลน์แล้วก็มาคุยกันว่าเดี๋ยวเราคงต้องรอก่อนแหละเขาน่าจะเรียกชุดแรกขึ้นไปแล้วนะครับชุดแรกเขาจะเรียกทีละแถวทีละแถวแล้วก็เรียกขึ้นไปครับเพื่อที่จะไม่ให้มันแบบชุลมุนวุ่นวายนะก็เรียกไปทีละแถวทีละแถวนะครับผมเองก็ขึ้นไปที่หลังนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังดียังได้ขึ้นไปนะครับ ก็คือบรรยากาศการเรียกขึ้นแถวเนี่ยเขาก็จะให้เราขึ้นบันไดนะครับไปทางด้านซ้ายเป็นห้องประชุมเนาะขึ้นไปเนี่ยโหเป็นห้องประชุมใหญ่ใหญ่มากครับเปิดแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะก็จะมีคนเนี่ย คอยแนะนำว่าไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับถ้าเกิดเราบอกว่าตำแหน่งนี้ภาคนี้เขาจะบอกไปฝั่งนี้นะครับผมไปทางด้านซ้ายนะเข้าประตูไปปุ๊บเขาก็บอกตำแหน่งนี้ไปทางด้านขวานะครับลำดับแถวที่5อะไรประมาณนี้นะครับก็ให้ดูอีกทีนึงนะครับว่ามันตรงกันไหมความจริงก็จะเห็นป้ายด้านหน้าก็จะมีเสาธงตั้งอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าเข้าไปนะครับซึ่งบรรยากาศภายในก็จะประมาณแบบเป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะนั่งเลคเชอร์ครับโต๊ะเรียนของมหาลัยเนี่ยครับเขาก็จะให้เราเข้าต่อแถวทีละแถวนะครับว่าเราอยู่แถวไหนก็ต่อแถวมันจะมีลำดับที่แปะอยู่ที่หน้าโต๊ะของเรานะครับนะก็จะมีลำดับที่เราสอบได้เราไปนั่งตามตัวเลขที่เราสอบลำดับได้ของเรานะครับซึ่งก็ จะประมาณเรียกกว่าจะเสร็จเนี่ย8 โมง 8 โมงครึ่งพอดีนะเรียกขึ้นมากว่าจะหมดนะครับนะเมื่อเรานั่งไปสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มมีแบบอาจารย์ผมไม่แน่ใจนะหรือว่า คนที่มาคอยให้คำแนะนำนะครับว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างซึ่งเหมือนเป็นการอบรมเล็กๆนะครับว่าสำหรับผู้ที่เข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะแสดงความยินดีนะครับว่า ทุกคนที่มาวันนี้คือได้รับการเรียกบรรจุแล้วนะครับทุกคนจะได้เป็นข้าราชการและสิ่งสำคัญที่จะต้องทำในวันนี้ก็คือการเลือกนะครับเลือกสถานที่ที่เราจะต้องไปบรรจุไปทำงานในจังหวัดไหนอบต.เทศบาลไหนก็แล้วแต่เนี่ยวันนี้เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับบางคนก็จะสงสัยว่า ผมเคยเห็นนะครับพี่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยตำแหน่งว่างตั้ง10แห่งสมมุตินะบางตำแหน่งนะครับแต่ทำไมเขาเรียกแค่7คนหรือ8คนเองนะครับทำไมเขาไม่เรียกหมดเลยนะครับเพราะว่าหรือว่าตำแหน่งเหล่านั้นมันหายไปไหนนะครับความจริงไม่ได้หายไปไหนครับเขาก็ยังอยู่แต่เขาต้องการที่จะให้คนสุดท้ายในแต่ละรอบเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับ มีสิทธิ์ที่จะเลือกลงไม่ใช่ว่าเหลืออันเดียวอันไหนก็ต้องเอานะไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสงสัยว่าทำไมบางตำแหน่งของเรานะฮะที่เราเห็นแล้วเรารอบหน้าน่าจะเรียกอีก10คนอะไรประมาณนี้นะแต่เขาจะเรียก8คนอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างน้อยเขาจะให้คนแต่ละรอบเนี่ยได้มีสิทธิ์เลือกยกเว้นรอบสุดท้ายของบัญชีนะครับอาจจะเรียกหมดเลยนะครับแล้วก็เรียกตัวสำรองด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ารอครับแปลว่ามีสิทธิ์เรียกในรอบต่อไปแน่นอนนะสำหรับใครที่กำลังรอรอบ3รอบ4อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็แวะมาพูดกันต่อนะสำหรับการเรียกนะครับ เมื่อเราเข้าไปนั่งเขาก็จะเริ่มแจกเอกสารซึ่งเอกสารเนี่ยก็จะมีใบนะครับใบที่บอกว่า ตำแหน่งของเรานะครับมีที่ไหนขอใช้บัญชีเข้ามาบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคไหนเขตไหนของเราเนี่ย ก็คือเรียกมาใช้บัญชีหมดเลยทุกจังหวัดนะครับถ้าเกิดจังหวัดไหนมีเยอะหน่อยก็จะขึ้นมาก่อนอะไรประมาณนี้นะ จังหวัดไหนมีน้อยก็มานิดหน่อยนะครับผมเองก็ดูเล็งจังหวัดนครสวรรค์เอาไว้เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์แต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่ลำดับ ก่อนหน้าผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางภาคเหนือนะครับเพราะว่าตำแหน่งจัดเก็บรายได้ของผมเนี่ยปีเนี้ย ไม่เปิดภาคเหนือเขตหนึ่งแปลว่าคนที่อยู่ภาคเหนือเขตหนึ่งเขาก็ลงมาสอบภาคเหนือเขต2เนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะเขาก็จะไปแย่งกันในส่วนของ จังหวัดที่มันติดกับภาคเหนือเขตหนึ่งนะพูดอย่างนี้ส่วนใหญ่จะไปแย่งกันแถวพิษณุโลกนะครับแถว กำแพงหรือว่าสุโขทัยนะส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะไปสายนั้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่กรรมการนะครับเขาก็แจกกระดาษให้กับทุกคนแล้วนะเขาจะให้หยิบใบเขาเรียกไงสติกเกอร์นะเขาแปะไว้ที่บนโต๊ะนะครับให้เราหยิบขึ้นมานะครับแล้วก็ติดไปที่ใบที่เราจะต้องกรอกข้อมูลนะครับกรอกข้อมูลนะเดี๋ยวผม เอาให้ดูนะฮะซึ่งก็คือจะเป็นใบรายงานตัวเข้ารับราชการนั่นเองนะครับนะเราจะให้เราเขียนชื่อนามสกุลนะอันนี้เราเขียนรอไปก่อนได้แต่สิ่งสุดท้ายนี่คือข้อที่11นะครับข้อที่11เขาบอกว่าเรามีความประสงค์ที่จะบรรจุแต่งตั้งที่ไหนเนี่ยให้เว้นไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าคนก่อนหน้าเนี่ยเขาเลือกอะไร ยกเว้นข้อสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะต้องรอก่อนนะครับอาจจะต้องไปกรอกหน้าโต๊ะกรรมการที่เขา รับ เขียนนะครับหัวแถวของเรานะฮะคือจะเรียกไปทีละคนทีละคนใช่ไหมเราก็ต้องเว้นช่องนี้ไปก่อนส่วนช่องที่เหลือเนี่ยสามารถที่จะเขียนรายละเอียดรอไว้ได้เลยเพื่อไม่เป็นการช้านะสำหรับคนที่ไม่เขียนเลยเนี่ยแล้วไปเขียนหน้าโต๊ะเนี่ยมันจะทำให้ช้ามากแล้วทำให้เพื่อนคนหลังๆเนี่ยต้องรอนานเพราะว่าถ้าเกิดใครเขียนเสร็จก่อนยื่นก่อนหมายถึงว่าตามลำดับนะพอยื่นเสร็จปุ๊บเขาก็จะเรียกคนถัดไปได้เลยนะมันจะได้ไม่ช้านะครับถ้าเกิดคนแต่ละคนต้องไปยืนกรอกกันหน้ากรรมการเนี่ยมันจะช้าทำให้คนสุดท้ายเนี่ยกลับบ้านช้าสุดเลยนะครับมันจะเป็นประมาณนั้นนะแต่ถ้าเกิดช่วงแรกเนี่ยเขาก็ยังไม่ให้เราเลือกนะครับจนกว่าจะถึงเวลา 5 โมงเช้านะสำหรับรอบของผมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยจะมีการบรรยายก่อนนะว่าเราจะต้องไปตัดชุดนะแล้วก็ไปรายงานตัวที่ไหนเมื่อไหร่ซึ่งในรอบของผมเนี่ยก็คือรอบ2เนี่ยเขาบอกว่าให้ไปรายงานตัวที่ท้องถิ่นจังหวัดนะครับในวันที่1มิถุนาแปลว่าคือวันนั้นคือวันรายงานตัวนะครับไปที่ท้องถิ่นจังหวัดคือศาลากลางของผมนะที่จังหวัดนครสวรรค์นะสำหรับเพื่อนๆที่อื่นก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะลองไปดูว่าท้องถิ่นจังหวัดของแต่ละตัวเองเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับไปสืบมาว่าอยู่ชั้นไหนอาคารไหนนะฮะผมเองก็รู้มาแล้วอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนะครับก็เดี๋ยวไปวันที่1ไปรายงานตัวเสร็จปุ๊บเราก็ จะต้องไปยื่นหนังสือนะครับ ที่เขาให้เรามาวันนี้คือเรามา รายงานตัวเนี่ยเขาจะให้หนังสือคือแฟ้มซองสีน้ำตาลนะครับ ก็เจ้าแฟ้มแบบนี้นะครับนะที่เกิดเขาเคยให้เราไปยื่นในวันสอบสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะคืนตัวนี้มานะครับแล้วก็ให้เรานั้นนะไปยื่นที่ท้องถิ่นจังหวัดแล้วก็นำไปยื่นต่อที่ อบต.เทศบาลที่เราไปบรรจุครับอีกทีนึงนะครับก็คือเป็นการ ส่งตัวเราไปนะครับนะสิ่งที่เขาบรรยายก็คือพวกชุดนะครับให้ไปแต่งเขาได้ตัดชุดเขาเรียกว่าแขนยาวนะครับนะข้าราชการต้องแขนยาวนะครับติดบ่ายังไงนะครับติดสิงตรงไหนนะครับติดป้ายชื่อตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็เข็มกงเข็มกัดนะครับเป็นรูปอบต.เทศบาลอบจ.เนี่ยเพื่อเราก็จะต้องไปซื้อของพวกนั้นนะครับติด เขาเรียกไงติดชุดข้าราชการในวันรายงานตัวในวันที่1ให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เขาบรรยายให้กับช่วงแรกนะครับสำหรับคนที่มาสอบเนี่ยก็ต้องนั่งรอช่วงที่เรานั่งรอเนี่ยเขาก็จะมีการรายเขาเรียกไง บอกให้เราเนี่ย ลองดูก่อนว่าจะเอาที่ไหนนะครับให้เวลาประมาณตัดสินใจประมาณโอ้ตั้งแต่ 2:30 นนะครับถึง 5 โมงเช้าก็ประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับเพื่อนๆในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็เริ่มแล้วเริ่มลุกเริ่มอยู่ไม่สุขแล้วเริ่มลุกที่จะไปโต๊ะนั้นโต๊ะนี้แหละไปถามคนหน้าแล้วว่าเลือกที่ไหนหรอนะครับคนหน้าก็จะบอกว่าโอ้พอดีช่วงนี้กำลังโทรเช็คกับเพื่อนให้เพื่อนที่อยู่ข้างนอกเช็คให้หน่อยว่าที่ไหนมันน่าไปบ้างนะครับเพราะว่าคนแรกๆเนี่ยก็จะมีตัวเลือกเยอะหน่อยช่วงหลังๆก็ตัวเลือกก็จะน้อยลงน้อยลงก็เริ่มมีความแบบ กังวลใจว่าจังหวัดที่ตัวเองอยากจะไปลงอ่ะมันเยอะหรือมันน้อยยังไงใช่ไหมเราก็จะต้องรอมาเรื่อยๆมันช่วงนี้จะเริ่มช้าหน่อยนะครับแต่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเดินเดินได้นะเขาไม่ได้ห้ามเรานะครับว่าห้ามปรึกษาห้ามพูดคุยห้ามเดินนะคือเรารู้หมดแล้วว่ามีที่ไหนบ้างเขาบอกให้ตั้งไว้ในใจประมาณ4ที่5ที่นะครับเผื่อคนก่อนหน้าเนี่ยเขาเลือกไปก่อนนะผมมันก็ตั้งใจไว้ประมาณ3ที่นะครับพอเขียนเอาไว้ก่อนนะว่าประมาณ3ที่นะครับว่าจะไปที่ไหนดีนะครับ เมื่อได้ลำดับ1 2 3ปุ๊บไว้ในใจปุ๊บเก็บไว้เราก็เลย ไปถามว่าผมก็เดินไปถามหัวแถวเลยลำดับที่10นะครับซึ่ง น้องเขาน่าจะอยู่สุโขทัยนะครับผมก็ไปถามเลยว่าทีละคนเลยทีละคนเลยว่า จะอยากจะไปบรรจุจังหวัดไหนล่ะครับนะครับผมก็ถามมาทีละคนประมาณ10คนผมไปเดินไล่ถามมาส่วนคนข้างหลังคือเราไม่ต้องถามก็ได้เพราะว่าเราเลือกก่อนเขาเนาะ <laughs> เราก็ไปถามคนข้างหน้าสรุปคือ10คนก่อนหน้าผมเนี่ยไม่มีใครเลือกจังหวัดนครสวรรค์เลยเขาไปลงอุทัยนะครับสุโขทัยอะไรเงี้ยกำแพงนะเขาอาจจะ อยู่ทางเหนือกันเขาก็เลยไปที่อื่นนะฮะ ไม่มีใครแย่งเลยโอเคเราสบายใจนะเราก็เลย เราก็เลือกจังหวัดนครสวรรค์ที่เราใกล้บ้านที่สุด ประมาณนี้เราก็เลือกไว้ในใจนะครับนะหลังจากนั้นผมก็เลยถึงเวลาที่จะต้อง เขียนละเพราะว่าเราไปถามเช็คมาแล้วว่าไม่มีใครเอาแน่ผมก็เลยไปลง ข้อมูลกรอกรายละเอียดนะครับในใบที่เขาให้เรารายงานตัวเนี่ยกรอกให้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับก็เขียนจังหวัดรอไว้แล้วก็เหลืออบต.ที่เราจะลงเนี่ย แต่ตอนที่ผมเนี่ย ไปเนี่ยผมลืมอย่างหนึ่งครับบอกกับเพื่อนๆไว้เลยนะนอกจากบัตร ประจำตัวประชาชนนะครับใบตรวจ ATK แล้วนะครับให้เพื่อนๆพกปากกาเขียนชื่อเนี่ยปากกาเซ็นชื่อเราเนี่ยเอาไปด้วยนะครับคือผมอะ เตรียมทุกอย่างนะยกเว้นปากกานะครับกระเป๋านะครับ แฟ้มข้อมูลนะเขาเรียกอะไรนี่ผมไปทำกันบ้านมาด้วยเพื่อนๆสงสัยว่าการบ้านคืออะไรผมไปนั่ง list รายชื่อนะครับจากรอบที่แล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมหนอ เอาให้ดูก่อนนะครับคือผมไป list รายชื่อนะครับเพราะว่ารอบแรกเนี่ยเขาบอกว่ามีประมาณ50ที่นะครับที่จะเขาเรียกไง ขอใช้บัญชีเข้ามานะผมก็ไปนั่งตัดว่าเกิด1 ถึง 9คนแรกเขาใช้ที่ไหนไปบ้างใช่ไหมผมก็ไปตัดแล้วผมก็ไปทำการบ้านโดยการไปวิเคราะห์ข้อมูลอย่างที่ผมเคยบอกกับเพื่อนๆนะเนี่ยเห็นไหมว่าผมทำแถบสีไว้ว่าตำบลไหนอบต.ไหนน่าสนใจบ้างนะครับว่าแต่ตำแหน่งของผมเนี่ยจัดเก็บเนี่ยเขาว่างที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ตำแหน่งเขาเรียกอะไรตำแหน่งที่เกื้อกูลกันอย่างเช่นพัสดุการเงินการคลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขามีพนักงานไหมผมไปทำการบ้านมาอย่างดีเรียบร้อยเลยนะครับว่าอันไหนน่าไปไม่น่าไปบ้างนะครับแต่ยกเว้นลืมปากกาวันนั้นลืมเอาปากกาไป ทำไงดีหันซ้ายหันขวา ไอ้มีคนข้างหน้ากับคนข้างหลังผมก็เลย ย้อนกลับไปครับ ไปคุยกับน้องคนข้างหลังนะครับลำดับ ต่อจากผมเนี่ยผมก็เลยบอกน้องครับมีปากกาให้พี่ยืมไหมพี่ลืมเอาปากกามาน้องก็ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกโอเคครับแล้วก็ยืมปากกามาเขียนนะคือผมให้น้องเขาเขียนก่อนผมเห็นแล้วน้องเขาเขียนไปแล้วแหละแต่น้องอาจจะยังไม่เลือกเพราะว่าไม่รู้ว่าคนก่อนหน้าจะเลือกจังหวัดไหนแต่ถามน้องแล้วน้องบอกว่ามาจากเชียงใหม่นะผมก็เลยโอเคเราไม่ซ้ำกันนะผมขอเขียนก่อน ผมก็เขียนเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วกลับไปเอาปากกาไปวางคืนน้องเขาก็คือได้คุยกันนะครับได้พูดได้คุยกันนะถามไถ่กันนะว่าน้องก็ว่าเดี๋ยวคงจะลงสุโขทัยแหละถ้าเกิดมันมีที่ว่างอะไรประมาณนี้นะครับก็คือในระหว่างช่วงที่เรารอเนี่ยเราสามารถเดินพูดคุยกับทุกคนในแถวเราหรือแถวอื่นก็ได้ไปถามเพื่อนแถวอื่นก็ได้นะครับที่เขาอยู่ตำแหน่งอื่นนะครับนะว่าเขา อะไรที่ไหนยังไงเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะให้คุยกันในแถวตัวเองนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับตำแหน่งตัวเองซึ่งหลายๆคนก็ต้องคิดว่า ข้อมูลที่ให้มาหมายถึงว่า ตำแหน่งงานของเราเนี่ยมีการขอใช้บัญชีมีการขอเพิ่มมั่งไหมนะครับก็มีครับเพราะรอบ2ของผมเองก็มีขอเพิ่มเข้ามาหลายแห่งเหมือนกันประมาณกี่แห่งเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณเกือบ10แห่งนะครับนะประมาณ10แห่งนะที่มีมาขอเพิ่มในช่วงตอนสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่ผม ได้กระดาษแล้วเนี่ย กรรมการก็บอกว่าเดี๋ยวทุกคนเนี่ยหลังจากที่ดูรายชื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังจะมีการขอใช้บัญชีเพิ่มเติมมาอีกนะครับเขาก็จะประกาศนะครับไมโครโฟนนะครับดังทั่วห้องประชุมเลยว่ามีตำแหน่งไหนนะครับ มีที่ไหนขอใช้เพิ่มบ้างเขาก็ให้เราจดแล้วก็จดไปที่ ด้านท้ายบัญชีของลำดับสุดท้ายเราก็จดเพิ่มนะครับ มาว่าจังหวัดไหนอบต.เทศบาลไหนขอใช้เพิ่มมาก็จะมีเพิ่มเติมเนี่ยเราก็เขียนไว้เขาบอกสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะในรอบนี้คือ พวกนี้ขอเพิ่มมาในรอบที่2ครับคือไม่ทันรอบแรกเขาก็ขอมารอบที่2ถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะไปบรรจุก็สามารถ เขียน เซ็นชื่อนะครับรับรองว่าเอาที่นี่ได้เพิ่มเติมครับก็จะมีเห็นว่ามีพิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยนะครับของตำแหน่งจัดเก็บของผมเนี่ยรอบ2เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับอีกเยอะเลยประมาณ7แห่งนะ น้องคนข้างหลังก็เลยโชคดีครับได้ไปสุโขทัยนะเพราะว่าน้องอยู่เชียงใหม่บอกงั้นไปสุโขทัยดีกว่ามันใกล้ใกล้บ้านหน่อยนะครับนะซึ่งอาจจะไม่ได้ใกล้มากแต่ก็ยังดีกว่าลงมากำแพงลงมานครสวรรค์ซึ่งน้องบอกว่ามันไกลนะครับก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับที่ได้ขยับใกล้บ้านขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะเพราะว่าอีก2ปีเราก็สามารถที่จะโอนย้ายได้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าบรรจุที่ไหนไปแล้วนะครับไม่สามารถแลกกับเพื่อนได้นะไม่สามารถที่จะแบบไงไม่ไปบรรจุที่เนี่ยคือยังไงก็ต้องไปบรรจุที่นี่อย่างน้อย2ปีนะครับนอกจากว่าเราจะไม่ไปรายงานตัวก็ว่ากันไปแต่มาถึงขั้นนี้แล้วคงคิดว่าคงไม่มีใคร ยกเลิกหรอกแล้วเราเลือกแล้วเราก็ต้องไปนะครับลำบากยังไงเราก็ต้องไปทนก่อนนะครับ2ปีนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างโอเคสำหรับทุกๆคนนะคือรอบหลังๆคือหลังจากของผมเนี่ยผมคนที่21ออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อยู่รอดูเพื่อนๆนะเพราะว่ามันก็5โมงกว่าจะเที่ยงแล้วผมก็เลยกลับระหว่างกลับเนี่ยผมก็เลยบอกน้องคนข้างหลังไว้ว่าสุโขทัยว่างนะ น้องน่าจะได้แล้วล่ะนะเพราะว่ามีแต่คนแย่งกันในชุดรอบนี้นะน้องก็บอกโอเคนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสได้เจอกันใหม่นะเพราะว่าผมเองเนี่ยกะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนมีโอกาสได้ไปที่สุโขทัยนะเดี๋ยวอาจจะติดต่อน้องไปว่าเดี๋ยวไปขอเลี้ยงข้าวคืนสัก1ครั้งนะเพราะว่ายืมปากกาถ้าไม่ได้ปากกา เขียนในวันนั้นก็คงแย่นะฮะ <laughs> ก็เลยน้องอัธยาศัยดีก็บอกโอเค นะก็หวังว่าเนี่ยคือเป็นบรรยากาศสำหรับการเลือก สถานที่ทำงานเนี่ยมันก็มีอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถไปพูดคุยกับ เพื่อนๆนะครับที่อยู่ในสายงานเดียวกันเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยแล้วอีกหน่อยเราอาจจะต้องพึ่งพากันเพราะว่างานที่เราทำเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเหมือนกันอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะบางคนอาจจะไม่มีเพื่อนเนี่ยก็ลองครับลองเข้าไปคุยนะผมก็ไปนั่งไล่คุยนะแต่ละคนเนี่ยว่าลงที่ไหนกันบ้างลงที่ไหนกันบ้างนะอย่างน้อยรู้จักกันไว้บ้างก็ดีนะครับในกลุ่มไลน์นะครับอีกหน่อยก็อาจจะได้ร่วมงานกันอีกหรืออาจจะไปอบรมนะครับเพราะว่าเราเป็นข้าราชการใหม่เห็นเขาบอกว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีการอบรมให้ไหมหรือว่าเราจะต้องทำหนังสือเพื่อขอไปอบรมกับทางกรมต่างๆนะครับเพราะว่ามันจะมีหลักสูตรต่างๆในการ เขาเรียกไงเป็นข้าราชการใหม่คือบางอย่างเราก็ไม่รู้ไม่เคยทำบางคนเพิ่งสอบติดสอบผ่านมาปีแรกเนี่ย ก็จะไม่สามารถเรียนรู้งานได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปอบรมอย่างเช่นการใช้ระบบของผมเนี่ยในสายงานคลังก็จะต้องรู้ เขาเรียกไงระบบ e-LIS นะครับการรับเงินเบิกจ่ายเงินอะไรเงี้ยคือเราอาจจะต้องไปอบรมอาจจะได้ไปเจอกับเพื่อนๆชุดเดียวกันนี้ก็เป็นไปได้นะครับก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยลองจับกลุ่มกันไว้หาเพื่อนไว้นะเพราะว่าเรามีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้เพราะว่าผมถามน้องเขาแล้วว่า น้องเขาเคยทำงานด้านนี้มาก่อนนะครับเคยลุยงานสายนี้มาก่อนนะครับในการสำรวจอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์อยู่นะครับก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะแต่หลังจากที่ผมยังไม่หมดยังเมาไม่หมดนะ ใครทนฟังมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยคือ อย่างที่บอกนะครับว่าตอนเช้าเนี่ยหลังจากที่เราไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีบูธนะครับที่เขาจัด เขาเรียกไงขายสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับเครื่องแบบต่างๆของข้าราชการเข็มกงเข็มกัดนะครับเข็มขัดรองเท้าแม้กระทั่งป้ายชื่อเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนแหมก่อนจะจากกันไป ผมนี่ครับ ไปทำป้ายชื่อมาแล้วนะครับนี่นะครับเป็นแบบแม่เหล็กด้วยนะ ก็ไปทำมาก่อนเพราะบอกว่าเนี่ยข้าราชการใหม่นะครับก็ไปทำป้ายชื่อกันได้นะเขาก็จะมีร้านที่รับทำป้ายชื่ออยู่นะครับ จะเป็นแบบเข็มกลัดก็ได้เป็นแบบแม่เหล็กก็ได้นะเอาไว้ติดชุดใหม่นะเดี๋ยวผมเองเนี่ยยังไม่ได้ไปตัดชุดหรอกแต่ก็เอาแผ่นป้ายเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับไปสั่งทำว่าประมาณ200กว่าบาทนะวันนั้น นะครับก็โอเคอยู่นะก็คิดว่ายังไงก็ต้องได้ใช้นะครับส่วนอันอื่นเนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อนะเรื่องไงสิ่งที่เอามาติดชุดอะยังไม่ได้ซื้อแต่ผมได้สิ่งนี้มาก่อนเพื่อเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้ไปรายงานตัวที่สถานที่อย่างนี้มันจะเป็นป้ายแห่งความทรงจำนะครับของเรานะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการเล่าประสบการณ์ วันรายงานตัวในครั้งนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับเตรียมตัวกันให้ดีสำหรับรอบ3รอบ4นะครับสำหรับรุ่น ท้องถิ่นปี64เนาะก็รอกันต่อไปผมคิดว่าเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเรียกอีกเรื่อยๆเพราะว่าจากดูจากตำแหน่งงานแล้วอ่ะในสายงานเนี้ยก็ยังมีตำแหน่งว่างเหลืออยู่นะอีกประมาณ10กว่าแห่งนะครับผมไม่แน่ใจว่าสายที่อื่นเนี่ยเขาเรียกหมดไปหรือยังแต่เขตผมเนี่ยหมดแล้วนะครับก็สำหรับเขตไหนที่ยังไม่หมดเนี่ยอาจจะมีการขอใช้บัญชีข้ามเขตกันได้และผมคิดว่าในรอบ3รอบ4รอบ5เลยนะอาจจะมีการขอข้ามเขตกันแล้วล่ะเพราะว่ามันเริ่มที่จะเต็มใช่ไหมเขตไหนเต็มก็อาจจะเรียกข้ามเขตกันแล้วล่ะนะครับถ้าเกิดใครที่สงสัยว่า ที่พอดีว่าเคยทำงานอยู่ที่นั่นที่นี่เนี่ยจะขอใช้บัญชีมานะครับจริงอยู่ว่าชื่อมันไม่มีในการขอใช้บัญชีเข้ามาไม่ทันแต่สามารถที่จะนำหนังสือนะครับจากทางจังหวัดนะท้องถิ่นจังหวัดที่เขาทำมาเนี่ยอบต.เราหรือเทศบาลที่เราเคยทำงานอยู่ยื่นเข้าไปปุ๊บเพื่อขอเปิดตำแหน่งหรือว่าขอใช้บัญชีกันต่างๆเนี่ยวันนั้นให้เอาจดหมายมาด้วยนะไปยื่นปุ๊บครับก็สามารถที่จะเลือกลง ในสถานที่ที่นั้นที่เรานำมานะแปลว่าเราได้หนังสือมาแล้วยืนยันมาแล้วว่าตำแหน่งมันว่างจริงนะครับสามารถที่จะขอใช้บัญชีและบรรจุในสถานที่แห่งนั้นได้นะครับก็ให้นำมายื่นด้วยนะครับนะสำหรับใครที่สงสัยเพราะว่า คณะกรรมการเขาก็ประกาศบอกด้วยนะว่าสำหรับใครที่มีหนังสือมานะครับอยากจะบรรจุแต่งตั้งที่ไหนแล้วรายชื่อมันไม่มีแต่พอดีว่า ท้องถิ่นจังหวัดเห็นควรแล้วว่าควรที่จะมีตำแหน่งนี้ที่อบต.นั้นอบต.นี้นะฮะก็สามารถนำมายื่นได้นะก็คือเปิดเรียบร้อยแล้วก็มายื่นก็คิดว่าน่าจะได้บรรจุตามที่เราประสงค์หรือตั้งใจครับคือไม่มีใครแย่งด้วยเพราะว่าเราถือหนังสือมาแล้วนะครับก็อันนี้คือฝากไว้อีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะก็คือช่วงหลังเนี่ยผมเองก็ประมาณสัก5 โมงเช้ากว่าๆเกือบเที่ยงเนี่ยผมก็เริ่มทยอยแล้วคนก็ทยอยออกกันมาเรื่อยๆแล้วนะครับก็หวังว่าเดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในคราวหน้า คิดว่าคราวหน้าอาจจะเป็นคลิปที่ผมอาจจะต้องวันไปรายงานตัวแล้วผมอาจจะต้องมีเวลาอีก1เดือนนะครับในการที่จะเตรียมตัวแต่ซึ่งผมเองเนี่ยเลือกสถานที่ทำงานใกล้บ้านนะไปเช้าเย็นกลับได้ผมเองก็ไม่ต้องย้ายบ้านแต่บางคนเนี่ยก็จะต้องไปทำเรื่องอาจจะต้องลาออกจากที่ทำงานเก่านะครับแล้วก็ย้ายบ้านหาบ้านชงบ้านเช่านะก็หวังว่าทุกคนจะได้สถานที่ที่ถูกใจกันแล้วกันครับโอเคเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ บาย